คณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ในพื้นที่จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ลงพื้นที่ผลักดันการแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน จังหวัดสุรินทร์ วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะติดตามการดำเนินงานด้านต่างๆ ได้แก่ การส่งเสริมการท่องเที่ยววิถีชุมชนบ้านหนองบัว ตำบลกระโพ อำเภอท่าตูม สุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การส่งเสริมการปลูกหม่อนไหม การทอผ้าไหม หมู่บ้านท่าสว่าง ตำบลท่าสว่าง อำเภอเมืองสุรินทร์ การส่งเสริมการประกอบอาชีพ การทำเกษตรอินทรีย์นาแปลงใหญ่ และการแปรรูปผลิตภัณฑ์ผ้าไหม ตำบลช่างปี่ อำเภอศรีขอรภูมิ พร้อมทั้งประชุมร่วมกับส่วนราชการของจังหวัด เพื่อรับทราบข้อมูลการดำเนินงานในด้านต่างๆ โครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชน ไปด้วยมิตรไมตรี ปฏิบัติต่อทุกคนในพื้นที่อย่างเป็นกัลยาณมิตร